ขอส่งแรงใจ จากปลายทุ่งนาฟ้าแจ้ง ส่งหากับฟ้ายามแลง
ใช้พลังทวีดึงดูดความสำเร็จให้กับตัวเองแบบง่ายๆค่ะ สิ่งแรกก่อนเลยให้เราเนาะศึกษาเรียนรู้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นนะคะ สิ่งที่เรามีแล้วก็คนอื่นไม่มีค่ะ เอาจุดเนี้ยมาพัฒนาตัวเราเองค่ะ เพราะว่าสิ่งไหนก็ตามนะคะ คือเราทำแล้วเนี่ยเรามีความสุขเนาะ คือมันเป็นพรสวรรค์ของเราเองค่ะ รู้สึกดีนะคะ และก็สิ่งไหนก็ตามที่เราทำแล้วทวนน้ำแสดงว่าไม่ใช่นะคะ คืออย่าไปมองหาร้อยวิธีเนาะที่ทำให้เราล้มเหลวค่ะ ค้นหาตัวเองให้เจอจากสิ่งที่ตัวเราเองรักชอบเนาะ แล้วก็มีความสุขนะคะ และสิ่งสิ่งนั้นน่ะ คนอื่นเขาทำได้ไม่ดีเท่ากับเรา คือเราทำได้ดีกว่าคนอื่นเขา เอาสิ่งเนี้ยมาพัฒนาศักยภาพของเราค่ะ ดึงเอาออกมาเนาะ คือมันมีประโยชน์กับตัวเราด้วย แล้วก็มีประโยชน์กับผู้คนด้วย สิ่งเหล่านี้ค่ะ ให้เราเอาสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นเนี่ยเนาะมาพัฒนาตัวเองค่ะ